กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะของรายการ True Insider นะครับอย่างที่เราได้เกริ่นเอาไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะฮะตอนนี้แขกรับเชิญของเรามาอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วยินดีต้อนรับพี่เตชินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มา
โอ้
โอ้โ
แล้ว
พี่พุทธทำตัวไม่ถูกเลยพี่
ห
เฮ้ยไปขอหน่อยนึงเป็นยังไงบ้างไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยฮะกับ character แล้วก็บทบาทที่ได้รับในซีรีส์
อืม
ก็เล่นเป็นพี่แดนนะครับเป็นรุ่นพี่มหาลัยปี3ครับแล้วก็ถึงจะค่อยมาเจอคุณไม้คุณออมเขาแล้วก็มาเจอน้ำค้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ ฮะ
อืม
character เราก็จะเป็นคนสบายๆสนุกสนานเป็นผู้ชายอบอุ่นขี้เล่น
อืม
แล้วก็ชอบแกล้งคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืมตรงกับตัวจริงไหมคะหรือยังไง
ไม่ตรงครับไม่ตรง
อ๋อ
<laughs> อ้าวตัวจริงเป็นคนยังไงตัวจริงเป็นคนยัง
<laughs> เออ
ตัวจริงเป็นคน
ไง
มีตรงเรื่องหนึ่งคือเป็นคนชอบแกล้งคนชอบแหย่คนชอบสร้างความ
อ๋อ
อืม
บันเทิงกับคนอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ครับผม
โอ้ถ้าจะสร้างความบันเทิงนะพี่ว่าหาแฟนให้เตาะเขาหน่อยนะ
เออ เฮ้ย
ผมถามเขาแล้วว่าอยากได้เป็นแนวแบบว่าร็อกเหมือนเดิมหรือเปล่า
เฮ้ย เรากลับเข้ามาในซีรีส์ไหมคะดีไหมคะ
อ๋อโอเคกับซีรีส์
ได้
โอเคครับผม
โอเคค่ะอ่ะพี่เตชินก็มีคู่ด้วยในนั้นใช่ไหม
อ่ะ
อะไรนะพี่ตา
พี่ต้อหรือพี่เตชินเอาแย่งกัน
ทำไม
พี่เตชิน
เป็นน้องละ
แย่งเป็นน้องหมดเลย
ให้ความเคารพ
อ่ะ
พูดถึงเรื่อง
เนี่ย
ครับผม
คู่หน่อยนะ
คู่ของตัวเอง
คู่ของตัวเองในซีรีส์นี่คือ
น้องพิมพ์ครับน้องก็เป็นนางแบบก็รับบทเป็นน้องน้ำค้างน้อง
ครับ
ค่ะ
น้ำค้างคือ character ก็คือเหมือนกับเหมือนหมาหวงก้างอ่ะพูดกันง่ายๆก็คือเขาก็คือแอบชอบเทนเทนแล้วเขามีความรู้สึกว่าเทนเทนจะต้องเป็นแฟนเขาตลอดเวลาแล้วเรา
เหรอ
อืม
บังเอิญไปงานรับน้องเราก็ดันไปเจอผู้หญิงคนนี้เราก็เลยชอบผู้หญิงที่มี
อ๋อ
character บุคลิกภาพแบบนี้แล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่ามีอีกมุมหนึ่งที่ทำให้คนได้เห็นว่าในจังหวะที่น้ำค้างพยายามที่จะครอบครองหัวใจเทนเทนแต่พี่แดนเนี่ยพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้น้ำค้างเนี่ยชอบพี่แดนบ้าง
อือหือ โอ้
โอ
ยตายแล้วน่ารัก
้ยน่าสงสารจัง
น่า
อ่ะ
เลย
สงสาร
แล้วตอนหลังนี่สำเร็จไหม
ไม่สำเร็จครับ
ไม่สำเร็จใช่ไหม
โอ้ยตายเฉลยเลยเหรอ
เฮ้ยเฉลย
เฮ้ย <laughs> เอา spoil นิดหน่อยแต่
เอ้ ยไม่ได้ไม่
spoil
ไม่สำเร็จ
ได้
หน่อย
แบบไหนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นยังไงมันก็ต้องติดตามดูเองอยู่แล้ว
ถูกต้องครับถูก
นะฮะ
ค่ะ
ต้อง
แล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของ feedback ที่อาจจะมีคุณผู้ชมเนี่ยสื่อสารผ่านมาทาง Instagram หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาว่ายัง
ครับ
อืม
ไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่ทุกคนก็บอกว่าอยากจะเห็นเตชินแสดงบ้างอะไรเงี้ยครับนี่ก็ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกจริงๆต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบที่แบบว่าให้ผมได้มาเล่นเรื่องนี้ครับแล้วก็พอได้มาเล่นปุ๊บทุกคนก็อยากที่จะรอดูพี่แดนอยากเห็นการแสดงของเราเป็นไงบ้างปกติ
ครับ
อืม
คนแต่เห็นแต่เราร้องเพลงอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยอยากดูพี่แดนเป็นยังไงอยากรู้ว่าพี่แดนเข้ามาทำอะไรในเรื่องนี้
ครับ
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ใช่เพราะว่าช่วงแรกๆเราก็ยังไม่ได้เห็นพี่แดนออกเท่าไหร่เนาะ
ไม่เจอพี่แดนเลย ก็เวลาไปงาน
อ๋อ
เออ
นู่นนี่ไปกับพวก คุณไม้คุณออมเขาทุกคนก็จะมองว่าไอ้เตชินมันมาทำอะไรวะอะไรเงี้ยเรา
ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกๆมันยังไม่เจอ
ยังไม่
จะไม่
นี่
เจอพอ
เจอทุกคน
ก็เลยไม่รู้
ช่วงมหาลัยใช่ไหม่
ใช ทุกคนจะไม่เจอผมเลยจนรู้สึกผมจะมาตอนที่ประมาณตอนที่11ครับ
เออ
อ๋
อื
เร็วๆนี้ครับ
ม
อ
อีกอาทิตย์2อาทิตย์นี้ได้เจอกันแน่นอน
อืม
เดี๋ยวก็ได้เจอแล้ว
กับพี่แดน ใช่
นะฮะอ่ะ
อืมค่ะ
โอเคสุดท้ายนี้อยากจะให้เตชินฝากผลงานนี้หน่อยครับ
ครับ
สำหรับแฟนๆที่ติดตาม
ก็ขอฝากเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมเลยไงก็ฝาก character บทของพี่แดนด้วยแล้วกันนะครับอาจจะกวนๆหมั่นไส้นิดๆนะฮะแต่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันครับ
อ่ะ
ได้เลย
ครับผม
โอเค
อะค่ะ แล้วก่อนที่จะจบเนี่ยเราก็จะมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของตอนต่อไปให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะค อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
ครับผม
ค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการ True Insider แล้วค่ะแล้วพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณก้าวเข้าสู่โลกแห่งวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังประเด็นไหนร้อนเราจะเจาะลึกข่าวไหนดังเราจะตามติดเรื่องไหนโดนเราจะขยายทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้จนคุณต้องหยุดและฟังเพราะเราคือ
ครับ
True Insider ค่ะแล้ววันนี้ตอวลตา
ครับ ผมเลียวพุทธครับ
<laughs> แล้วก็พี่
ครับ
แล้วก็
แดนหรือพี่เตชินนะ
ผมเตชินครับ
ครับผม
คะต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บสัปดาห์นี้ตะหลิวกับยูยี่เกิดหลงป่าเฮ้ยสร้างโรงเรียนยังไม่ทันเสร็จ ก็เกิดเรื่องซะแล้ว แล้วเพื่อนๆ จะหากันเจอไหมเนี่ย ส่วนเท็นเท็นก็เกิดอยากออกไปอยู่คนเดียวซะงั้น เล่นเอาช็อกกันทั้งบ้าน แล้วตะหลิวจะได้เจอกับเท็นเท็นอีกไหม มาเอาใจช่วยพวกเขากัน
ฉันได้แต่เขียนจดหมายหาเธอไปวัน ๆ โดยที่ไม่รู้กระทั่งว่าจะส่งไปที่ไหนด้วยซ้ำ